สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอ่างทองจัดการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดอ่างทองเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 มิถุนายน 2555 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอ่างทอง นายวิศวะ ศาสิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดอ่างทอง นางนันทิยา พัวพันธ์ประกันสังคมจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า สืบเนื่องจากการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมครั้งที่ 4 ปี 2554 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2554 มอบหมายให้ติดตามเรื่องและรายงานผลการติดตามหนี้ค้างชำระกองทุนประกันสังคมกำหนดเป้าหมายให้มีหนี้ค้างชำระได้ไม่เกินร้อยละ 0.50 ของประมาณการเงินสมทบรับจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทองมีหนี้ค้างชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคม 3.35 ล้านบาท คิดเป็นเงินร้อยละ 0.64 เกินกว่าเป้าหมายสถานประกอบการ 11 แห่งที่ค้างชำระเงินกองทุนประกันสังคม 2,151,119 บาท มีปัญหาการผ่อนชำระหนี้เป็นสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอแสวงหา และอำเภอชโย และในการประชุมครั้งนี้มีการรายงานความคืบหน้าการจัดเก็บเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 จังหวัดอ่างทอง สืบเนื่องจากนโยบายรัฐบาลดำเนินการขยายประกันสังคมคุ้มครองกลุ่มแรงงานนอกระบบตามนโยบายได้แก่กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าผู้รับจ้างทั่วไปซึ่งเป็นคนไทยอายุ 15-60 ปีแรงงานกลุ่มเป้าหมายจ่ายเงินสมทบ100 บาทต่อเดือนและรัฐบาลร่วมจ่าย50 บาทต่อเดือนได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ 4 กรณีคือเจ็บป่วยเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลกรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนรายเดือนเป็นเวลา 15 ปีกรณีเสียชีวิตรับค่าทำศพ 20,000 บาทและกรณีชราภาพรับเงินบำเหน็จเมื่ออายุ 60 ปีบริบูรณ์และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จังหวัดอ่างทองมีกลุ่มเป้าหมายต้องได้รับความคุ้มครอง 10,000 คนภายในเดือนกันยายน 2555 นี้